วินัยคือการควบคุมความประพฤติ
ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและถูกต้องดีงาม
เป็นปัจจัยสำคัญในการจรรโลงสังคมให้ผาสุก
วินัยที่แท้จริงต้องเกิดจากการสำนึกและใจจริง ไม่ใช่เกิดจากการถูกบังคับ
พระบรมราโชวาทในรัชกาลที่เก้า
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนบ้านซำลัง ดิฉันเด็กหญิงภัทธิราจอมอุ
ดิฉันเด็กหญิงดาวิกา กุสุนันท์
กับผมเด็กชายณัฐกิจ หมากสุข
ผมเด็กชายธันวาบุญบา
วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง
หล่อ
สวย ด้วยวินัย แต่งกายถูกระเบียบ
ปัจจุบันนี้สื่อสังคมออนไลน์เปิดกว้างทำให้นักเรียนเลียนแบบค่านิยมการแต่งกายที่ไม่ถูกต้อง เช่น การสวมใส่กระโปรงที่สั้นและรัดรูป รวมไปถึงการเอาเสื้อออกนอกกางเกง
จากการสังเกตพบว่ามีนักเรียนแต่งกายไม่ถูกระเบียบบ่อยครั้ง ซึ่งสะท้อนเห็นถึงการขาดระเบียบวินัยและความรับผิดชอบต่อตนเอง
เนื่องจากปัญหาการแต่งกายไม่เรียบร้อยมีผลมาจากการขาดความรับผิดชอบต่อตนเองจึงได้มีการนำหลักธรรมมงคลชีวิตข้อที่เก้ามีวินัยที่ดีมาเป็นเครื่องมือหลักในการขับเคลื่อนโครงงานคุณธรรมหล่อสวยด้วยวินัยแต่งกายถูกระเบียบควบคู่กับอัตลักษณ์ของโรงเรียนด้านแต่งกายดี โดยมีความมุ่งหวังว่าจะปลูกฝังให้กับนักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจและปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนด้วยความเต็มใจ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง ด้านความรู้ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประโยชน์ของการแต่งกายอย่างถูกต้อง สอง ด้านกระบวนการการปฏิบัติ เพื่อให้นักเรียนแต่งกายอย่างถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน สาม ด้านเจตคติ เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการแต่งกายอย่างถูกต้อง
เป้าหมาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองจำนวน สิบห้า คน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองร้อยละเจ็ดสิบ มีผลการเปรียบเทียบคะแนนการตรวจเครื่องแต่งกายในแต่ละเดือน เพิ่มสูงขึ้น หรือคงที่หากได้คะแนนที่สูงสุดแล้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองร้อยละเจ็ดสิบ มีผลการตรวจเครื่องแต่งกาย ผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบ ของจำนวนครั้งที่มีการตรวจ
เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองมีความรู้และความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของการแต่งกายให้ถูกระเบียบของโรงเรียน และเต็มใจที่จะปรับเปลี่ยนการแต่งกายให้ถูกกฎระเบียบของโรงเรียน
เป้าหมายระยะสั้น หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจในการแต่งกายอย่างถูกต้อง สอง เพื่อให้นักเรียนแต่งกายให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน สาม เพื่อให้พฤติกรรมการแต่งกายของนักเรียนดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เป้าหมายระยะยาว หนึ่ง นักเรียนสามารถแต่งกายได้ถูกต้องตามระเบียบได้อย่างสม่ำเสมอและยั่งยืน สอง นักเรียนจะเกิดวินัยและมีเจตคติที่ดีต่อการแต่งกายที่ถูกต้องตามระเบียบ สาม นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาอัตลักษณ์ของโรงเรียน
การดำเนินงานระยะที่หนึ่งการเตรียมการ ประชุมครูที่ปรึกษาและนักเรียนแกนนำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองจำนวน สิบห้า คน เพื่อชี้แจงเป้าหมาย ร่วมกันศึกษาแบบคู่มือการแต่งกายของนักเรียนโรงเรียนบ้านสำรังอย่างละเอียด ร่วมกันจัดทำแบบคู่มือหล่อสวยด้วยวินัย ฉบับย่อที่ชัดเจน จากนั้นทำแบบบันทึกการตรวจเครื่องแต่งกาย และทำแบบวัดความรู้ของนักเรียนต่อการแต่งกายที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน จากนั้นทำแบบสอบถามเจตคติของนักเรียนก่อนดำเนินกิจกรรม
ระยะที่สอง การปฏิบัติการ หนึ่ง กิจกรรม วินัยคือความภาคภูมิใจ สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประโยชน์ของการแต่งกายอย่างถูกต้อง และจัดทำป้ายส่งเสริมการแต่งกาย สอง กิจกรรม เพื่อนช่วยเพื่อนตรวจตา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ตรวจความเรียบร้อยเกี่ยวกับการแต่งกายของเพื่อนร่วมชั้น โดยใช้แบบบันทึกการตรวจเครื่องแต่งกาย สาม กิจกรรม หล่อสวยด้วยวินัย คัดเลือกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองที่มีคะแนนการแต่งกายสูงที่สุดในแต่ละเดือน เพื่อมอบรางวัล เพื่อเป็นแรงจูงใจในการแต่งกายอย่างถูกต้อง
ระยะที่สาม ประเมินผล รวบรวมข้อมูลเพื่อตรวจสอบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง มีผลคะแนนการตรวจเครื่องแต่งกายผ่านเกณฑ์หรือไม่ เปรียบเทียบคะแนนในแต่ละเดือนว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง มีผลคะแนนการแต่งกายพัฒนาหรือไม่ ทดสอบความรู้และเจตคติ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง หลังทำกิจกรรม
ระยะที่สี่สรุปผลและเผยแพร่ สรุปผลและข้อเสนอแนะ สรุปผลการดำเนินงานทั้งหมดปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะในการปรับปรุงโครงงาน การเผยแพร่นำผลงานที่สำเร็จของโครงงาน มาจัดทำบอร์ดสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นแนวทางในการขยายผลไปในระดับชั้นต่อๆไป
ให้นักเรียนทุกคนทำแบบทดสอบการวัดความรู้เรื่องการแต่งกายที่ถูกระเบียบก่อนและหลังดำเนินกิจกรรม แท่งสีฟ้า คือผลคะแนนก่อนดำเนินกิจกรรม ส่วนแท่งสีเทาคือผลคะแนนหลังดำเนินกิจกรรม หลังจากดำเนินกิจกรรมพบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองมีผลคะแนนที่เพิ่มสูงขึ้น และผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบทุกคน
ได้มีการตรวจเครื่องแต่งกายตั้งแต่เดือนมิถุนา โดยตรวจวันจันทร์ พุธ ศุกร์ สลับกับอังคารพฤหัส เมื่อครบหนึ่งเดือน เราได้บันทึกคะแนนลงในตาราง รวบรวมคะแนนและหาค่าร้อยละเพื่อหานักเรียนที่มีคะแนนการแต่งกายสูงที่สุดในแต่ละเดือน หลังจากครบหนึ่งภาคเรียน เราได้มีการบันทึกคะแนนลงในตาราง เพื่อหาพัฒนาการของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ด้านการแต่งกาย ในภาคเรียนที่หนึ่ง เรามีการตรวจเครื่องแต่งกายทั้งหมด สี่สิบห้า ครั้ง โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าผ่านเกณฑ์ทั้งหมดร้อยละแปดสิบของจำนวนครั้งที่ตรวจ หรือทั้งหมด สามสิบหก ครั้ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ให้นักเรียนทำแบบสอบถามเจตคติก่อนและหลังดำเนินกิจกรรม โดยแท่งสีฟ้าคือก่อนดำเนินกิจกรรม และแท่งสีส้มคือหลังดำเนินกิจกรรม พบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคน มีเจตคติที่ดีต่อการแต่งกายอย่างถูกต้องเพิ่มสูงขึ้น
การดำเนินงานตามโครงงานหล่อสวยด้วยวินัยแต่งกายถูกระเบียบ มีการใช้หลักธรรม และพระบรมราโชวาทมาปรับใช้เพื่อแก้ปัญหาการแต่งกายไม่มีวินัย และมีการใช้มาตรการเชิงบวก เพื่อส่งเสริมความรู้ความตั้งใจอย่างต่อเนื่อง เป็นการสร้างพื้นฐานการมีวินัยให้กับตนเอง ตามหลักธรรมที่ยั่งยืน และเมื่อโครงงานนี้บรรลุผล จะมีการวางแผนเพื่อขยายผลโครงงานไปในระดับชั้นต่อๆไป
พวกเราขอขอบคุณค่ะ